เอออีเดียว
สวัสดีสบายดีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ พ้อกันคือเราพี่น้องกับผาเบาแหลงนะครับในช่อง baokileng channel นะครับ อันนี้สิพาอัน น้องส้มหล่อตลาดทางฝั่งลาวของเฮานะครับ
อุ้ยใส่กระโปรง
นั่นก็คือตลาดปากซองละหาน้ำนะครับพี่น้อง
กระโปรงเด้ อ่าตัวมือตัวเอื้อมือถุงแกะบ่
ร้านนี้เฮาก็เดินทางใกล้สิฮอดแล้วครับ
มีเล็บบ่
นั่งรถออกจากบ้านมาก็ประมาณ
นี่แผลว่ามันก็ไม่คือเนี่ย
สิบกว่าโลครับพี่น้องใกล้แล้ว
อืม
พาลูกพา พาลูกพาหลานนะครับ มาตลาดครับวันนี้ นี่ก็ลูกชายนะครับ
เนี่ย
แบง แบง
อืม
จะ
ว่าแม่
<laughs> หวัดดีจ้ะ หวัดดี หวัดดีสบายดีโอ้ยลูกชายก็คืน
มาว่าวูเลยแม่
<laughs> ขักหลาย
น้อยไม่มาได้
ไอ้อืมอันนี้ก็น้องเบลนะครับ น้องเบลสบายดีลูก
สบายดี
น้องเบลอายุ ขวบกว่านะครับขวบสองเดือนเลย เดี๋ยวน้องแบงน้องแบงหกขวบอันนี้ลูกชายผู้ขาครับพี่น้อง นี่
ใช่
<laughs> ลูกชายก็อายครับ
กินนะใช่ไหมนะผมใส่กินนะเลย
นั่นก็ลูกสาวครับ นี่แม่เพิ่นอยู่ทางหลังครับบ่แม่นคนนั้นเด้อพี่ <laughs> แม่เพิ่นอยู่ทางหลัง แม่ก็บอกสวัสดีหน่อยว่าแต่ลูก <laughs>
สวัสดีนะแม่อ้วน
นี่ก็น้องสาวนะครับ อ่าสาวน้องแบง ต้องหานายเพิ่น
มาแล้วมามาแล้ว
ใกล้แล้วครับ
คือว่าซื้อนมไปกระโสเนาะ
ใกล้สิถึงแล้ว
ไปไว้ร้านโหนจะว่าอะไรนี่
เดินทางไปก่อนนะครับพี่น้องวันนี้เอาว่าแรงสิพาไปพี่น้องไปเบิ่งหยังครับ
อ๋อมาเจอขี้ตกรถ
เอาบักอันนี้ก็ได้ไปแล้ว
ไม่เบลโหนจะว่าเลย
เดี๋ยวเพื่อยอดปุ๊บ มันสี่ห้าสิบพัน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเราไปชมตลาดกันเลยครับ นี่คือถนนทางบ้านนอกของเรานะครับชนบททางฝั่งลาวนะครับนี่เราสิไปตลาดเมืองสองคอนนะครับ ตลาดเมืองสองคอนปากซองละหาน้ำครับพี่น้อง แล้วก็เรามาถึงหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านอันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้าน ใกล้ก่อนจะถึงตลาดนะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ยังถือว่าดีพอสมควรอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางเข้าเมืองครับพี่น้อง
นี่แหละเบิ่งรถกระบะคอย
นี่บ่
เขาจอดอยู่ว่าแข่งค่ะ
โหโหตรงหน้ารถตู้
จอดก้อนก่อนจอดไม่ได้ คนอะไร
จอดอยู่ผู้บ่ได้บ่
เด้นี่รถลงค่ะ
เออ น้ำยาเรือ เหยียบให้เว้ย ใครสิไปบ่นี่ อันนี้ก็คือเฮามาถึงหน้าตลาดแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้สิพาเลาะตลาดเด้อครับพี่น้องรับชมไปนำกันเด้อครับ หาแม่น้อยเด้อ เห็นแล้วบอกเขาเด้อ ใช่แม่น้อย แม่น้อยหามึงดู ไปพี่น้อย น้อยแบงค์ ใช่
มาเล็กน้อยซุ้ม
เห็นแล้วตู้ซักผ้า
มีช่างเสือเหรอ ไปอยู่ในใจ เธอไม่ยังเนาะ ไม่ใจอะไรก็ค่ะ
ตลาดนะครับ ตลาด คูณมีศัพท์ปากซอง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต
อืม คือเอาอย่างนี้สิ มีบัวลพาแบบ นี่ เออคืออะไรกันเอาหาพัน ไปต้มกับกระบักเติมเลย
บ่อยู่หลุม
พ่ออย่างไร ไปปล่อยหาหาครับ
เอาเงินข่อยบำเบิดเนาะแบง
นั่ง ยาก หืม
ข่อยละบ่มีเงินกีบใส่น้ำมัน
มันบ้า ไปเชื่อเธอเลย
แสนหนึ่งจอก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 แป๊บเดียว แล้วแล้วเอ้ย
เพื่อไปร้านสร้างซื้อ
พอนาที
ลาย ไปหาซื้อเลย
ทางนอกจะถามหรือบ่มีบ่
ได้มาทำไปเลยเอายังไงไปไปไปเอาซื้อขนมให้ดอก
ฮะ
แล้ว
เฮ้ยกลับพวกแม่น้อยหลายๆ เอาเนาะ
เอาเลยไหมซื้อขนมให้ดอกนะ ไม่ได้ขนมมาคือ
ปลาแดก หอมหอม
อ่าแต่ละมื้อข่อยกินมันบ่ได้เว้าหยังเนาะ
ฮะ
ใช่หยังคือบ่มีผัก แต่ใช่ คือจะหามันเน่าจ้ะว่า
ร้อนสองสามสามเนาะรวมกันเนาะ
เราจอดขวางทางเข้าไปจังหน่อย จอดไปช่างเขาบ่ได้เป็นระเบียบ
จะจอดที่ไหน
นี่พออยากซบนะครับก็ซบ
ไปเบิ่งคนสะพาน
แค่นั้นแล้วถามเบิ่งถามแล้วบ่ เขาบ่ได้ออกมาโชว์เนาะ มี
เจ็ดสิบเขา จักเราจะเอาน้อยเอาใหญ่สั้นดัง ไม่ถามเลยเจ้า
ขวดก็มีกุบก็มี นี่เป็นโซนขายเสื้อผ้าครับพี่น้อง
น้อยน้อย น้อย เอาบ่ส่ง เอาอยู่ส่งกิน
นอกแล้วตู้ซักผ้านอกใส่ร้าน เออตามร้านเขาขายตู้เย็น
ไม่ใหญ่
ใช้คน
นี่นี่นี่
โอ้ให้ดังทำนี้ ได้ขายาวบ่
เอาขายาวบ่
ขายาวได้ขาสั้น ยาวแต่น้อย นี่สุกผู้ชาย มันจะใหญ่
โอ้ยใหญ่ไปเลยเนาะ
เจอไง
แม่งซื้อทำได้ใช่ไหม
เป็นตัวใหญ่บ่
ใหญ่เพิ่นแหละสิ
ตัวนี้เด้นี่เด้นี่เด้
เอาแล้วนะจะมีแหละโปรยา
เอา พักดูบ่ ใส่ขายาว
หวัดดี หวัดดีเนี่ย
จะสิใส่ได้บ่ล่ะ
ได้
นะ ตัวแอลหลวงจ้ะ
พอดีสมัน
ตัวเท่าไหร่น่ะ
อันนี้บอกเจ็ดสิบพัน
อือหือเกือบสองร้อยพอดีเฮ้ย
อุ้ยบ่ลงคอ
หกสิบห้า
เก๋เอาอะไรก็ชบเบิ่งแล้วนะ
เอาเป็นเอาอันแบบนี้เป็นยังหำขาสั่น
นั่นไง
ไม่ได้ถือปานใดเฮ้ย
เนาะ เอาบ่
ได้อันนี้นี่นี่เบิ้งอันจ้อยๆนี่น้อยๆนี่ขายอีนะ เอ๊ะ นี่มันยืดนี่
เอาแบบนี้บ่ หรือเอาแบบนี้ มีแต่สีเดียวนี่
มากแบบนี้นะแม่
เอ้ยสีเดียว
ห้าสิบพัน
เท่าไรก่อนน่ะ
เอาน้ำหกสิบห้าไป
หกสิบก็บ่ได้ติ
เอออ่ะ
ห้าสิบสี่ห้า
ห้าสิบพันแล้วก็ขาย
อ่าฮะ เรามากลูๆด้วย
สองร้อยกว่าบาท ไปส่งผู้ใหญ่
อืม
เกือบเอาให้
หกสิบพันเลย
เสือไม่แล้ว
เกือบเจ็ดได้จ้ะได้เห็นไหม
ได้
เจ้าเองว่าบ่
บ่
ได้กิน
ไปเอา
อืม
ไปหาถามก่อน
ลงมาแม่นะ
เออไปถามมึงหันนะก็มีบ่จัง
มันยาก
มันยากคือหลายคน
เออใจไปค่ะ สบาย มาพี่พี่
ถ้าดีนะ ไฮเออร์
รุ่นยังไง คือบ่เอาแอล
คือใหญ่แท้
มีแบบเดียวนะบ่ทำ
ตู้ซักผ้ามีแบบใดแน่
ตู้ซักผ้ามีอันรุ่นอยู่เฮือนอยู่เทิง
อยู่ในบ่อนใด
อยู่นอกบ่ แม่นอยู่หาดอยู่เทิงทางเขา
แคมทางบ่
แม่นแม่นซื้อหาด
มีมีให้เลือกบ่
แม่นมีมีตัวกิน
ห้านยังก็
เสาคำ
สาวอัน
แม่นคิดที่ไปเทิง แถวปั๊มแถวปั๊มน้ำมัน
อยู่ฝั่งนี้ ไปไปใกล้กันบ่กับร้านปั๊มน้ำมัน
แม่น แม่นอยู่ตอนหนา ขึ้นไปก็เห็นเลย
ได้ไป ได้ไปเบิ่ง
เลี้ยวซ้าย
โอ้แดดแดดน้อย มาตอนบ่าย
ล่มก็ได้
แม่อย่าน้อยก็จะได้สมฮิตจังว่า ทางหก
สิ
ตามให้ระแบงตรงนี้ที่จะได้
เชื่อได้หรือเปล่า เกิบก็ยัง
ทำอะไรนี่
ลู่ๆเลยเนาะแบง อันแก้มที่ใส่ใส่ แม่น้ำแข็งหมดแตะจะบ่หน่อย
ฮาน
เอาไว้ในไว้นอกนี่ แจรถอยู่พี่ ผงส่ง
โอ้ยแบง
ไว้ในของพินก่อน
อืมไว้นอกมันก็หาดปานใดได้ผู้เชื่อกับตา
เสื้อยาว เสื้อยาวค่ะไปเชื่อมาแล้วแบง ยังอ้อนรถประตูสิเปิดนั่น
บ่ได้เซบ่
เสียตัว รถผากเนาะคือรถจักร
เอากระตามายัง เสื้อนกระตาหน่อย
คือบ่ไปเข้าข้าง
เอาคือทางนี้
นะ
โอ้ยนะ
เอาไว้ให้คอยตีกับแจก่อน ไว้
มาจับลูกจับไปเถอะคนนี้
ทำไงไปคืนข้างนะครับ
ที่เข้าไปน่าจะได้ลงรถเขาได้กระตื้อกระเบกกระเจ็บแบบนี้ เจ็บเข้ามาได้